สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านที่รับชมช่องคชพะ วันนี้ช่องคชพะน้อมเอาธรรมะของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง เรื่องกินของวัดมาฝากกันครับ กินของวัด โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ผู้ถามกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วันหนึ่งลูกมีโอกาสไปเลี้ยงพระ แต่ก็ไม่ได้ถามกันเสียก่อนว่าจะถูกต้องหรือไม่ ลูกเข้าไปที่โรงครัว เข้าไปแล้วก็เจอพระองค์หนึ่งท่านก็บอกว่า โยม เอาเลยโอวัลตินกาแฟชงเลยตามสบาย พอกินเสร็จเรียบร้อย กลับมาถึงบ้านนึกได้ว่า เอ๊ะ การกินของวัดพระสงฆ์สี่องค์ ไม่ได้อนุญาตอย่างนี้ ก็เรียกว่ากินของสงฆ์ ลูกเลยไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เลยตัดสินใจเอาเงินหนึ่งร้อยบาทมาถวายที่ซอยสายลม ขอให้หลวงพ่ออโหสิกรรม กรรมใดที่จะบังเกิดมีขึ้น ขอถวายวัดท่าซุงทั้งหมดเจ้าค่ะ หลวงพ่อหัวเราะ เออก็ดี ดีไม่ให้ฉัน ให้วัดช่างมันเถอะ ความจริงไม่มีโทษ เขาอนุญาตแล้ว นั่นต้องตั้งใจแล้วว่าอนุญาตให้กินได้ ไม่มีโทษ ผู้ถามอย่างนั้นกับอาหารที่ทางวัดจัดอะไรไว้แล้ว ก็ หลวงพ่อบอกว่า กินได้ เขาให้แล้ว ผู้ถามก็เป็นอันว่าของที่เขาตั้งรับรองเลี้ยง ไม่มีปัญหาไม่มีโทษ ไม่มีกรรม แต่ก็น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่า ถ้าเฉพาะซอยสายลมลูกศิษย์หลวงพ่อ นี่ชอบทำบุญชำระหนี้สงฆ์หมายถึงว่าหนี้ชาติก่อนหรือชาติใหม่ครับ หลวงพ่อบอกว่า ชาติไหนก็ตาม มีหรือไม่มีชำระไปก่อนดีกว่า ถ้าบังเอิญไม่เป็นหนี้สงฆ์นะ เงินประเภทนั้นก็เป็นสังฆทานกับวิหารทาน ถ้ามีหนี้ก็ชำระไป ถ้าไม่มีหนี้ก็มีอานิสงส์ใหญ่ จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่มเก้า หน้า แปดสิบห้าถึงแปดสิบหก วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี